ดำเนินปฏิบัติการเทอราไซ
สถานการณ์เป็นยังไงบ้าง
เราไล่พวกมันไปได้แล้ว แต่คิดว่ามันคงจะไม่ยอมล้มเลิกแผนการง่ายๆหรอกนะ
มีกองยานศัตรูจำนวนมากเคลื่อนที่เข้ามาอย่างรวดเร็วค่ะ พวกมันมุ่งหน้ามาที่ยานของเราแล้ว และจะถึงระยะยิงในอีก 20 นาที
เห็นไหม วันนี้คงจะเป็นวันที่ยาวนานแน่ๆ
แล้ว Repressor บิชอปเป็นยังไงบ้างคะ
กำลังรักษาตัวอยู่ในหน่วยฉุกเฉิน ถึงเธอจะบาดเจ็บ แต่ก็น่าจะรอดละ
แค่นั้นไม่พอหรอกนะ อย่างน้อยคุณจะดูแลให้เธอมีสติ แล้วก็มีเรี่ยวมีแรงพอที่จะขายข้อมูลให้เรานะ
ไปบอกเรื่องนั้นกับพวกรีเฟสเซอร์ก็แล้วกัน ตรงนี้เราก็พยายามอย่างดีที่สุดแล้ว
ทำไมพวกซินดิเคตถึงต้องออกตามล่าบิชอปด้วย เรื่องส่งกำลังมาช่วยเธอก็ไม่ได้เหนือความคาดหมายอะไร แต่ถึงขนาดส่งหน่วยติดอาวุธมาตามฆ่าเธอแบบนี้ มันออกจะสุดโต่งไปหน่อย ถึงจะเป็นพวกมันก็เถอะ
มีคนได้ยินพวกรีเฟสเซอร์เรียกบิชอปว่าคนทรยศด้วย ถ้าบิชอปทรยศพวกมันจริงๆ นั่นก็อาจจะทำให้เราเสียแผนได้ เพราะฉะนั้นเราต้องกำจัดเธอซะ
บ้าเอ้ย ช่วยไม่ได้สินะ ในสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนขนาดนี้ ฉันคงอยู่เฉยๆแล้วหวังอะไรๆให้ดีขึ้นไม่ได้หรอกนะ ฉันต้องหาข้อมูลให้ได้มากที่สุด ไม่ว่ามันจะเป็นข้อมูลลับแค่ไหนก็ตาม ไม่ต้องรอให้ฉันไปถึง เริ่มสอบปากคำรีเฟสเซอร์บิชอปได้เลย
เราไม่มีนักสอบปากคำมืออาชีพ ผลลัพธ์ที่ได้อาจจะล้มเหลวโดยสิ้นเชิง
ถ้างั้นก็ใช้วิธีอื่นสิ ต่อรองทำข้อเสนออะไรก็ได้
ทำแบบนั้นก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอก เราไม่ได้มีนักเจรจาหรือของมีค่าอะไรที่เธออยากได้
นี่มันโอกาสเหมาะเลยไม่ใช่เหรอครับ เพราะเมื่อกี้คุณบิชอปก็ยื่นข้อเสนอให้กับเราเอง
ฮะ จริงเหรอเนี่ย
จูชิยุน
เป็นอะไรไปเหรอครับอาจารย์ หรือว่าเพราะเรื่องที่ผมพูดเมื่อกี้
หน่อย
อ้าวรออะไรอยู่ล่ะ ถ้าขออะไรก็รีบๆให้เธอไปซิ ฉันไม่สนหรอกนะ ว่าจะต้องจ่ายเท่าไหร่ตราบใดที่เรารู้ที่ซ่อนของพวกมัน
นั่นไม่ใช่ความคิดที่ดีเลย ในตอนนี้เราไม่รู้เลยซ้ำว่าเธอเป็นคนทรยศจริงๆหรือเปล่า ถ้าด่วนสรุปแบบนั้นเราอาจจะ
แต่ถึงอย่างนั้น ไม่ช้าก็เร็ว เราก็ต้องการข้อมูลจากเธออยู่ดี ถ้าเธอตายไปทั้งๆอย่างนี้ ฝ่ายตกที่นั่งลำบากจะเป็นเราซะเอง เริ่มการเจรจาทันทีที่ Repressor บิชอปฟื้นขึ้นมา เมื่อเธอเริ่มพูด เราก็จะได้พิสูจน์ความตั้งใจที่แท้จริงของเธอกัน
รับทราบครับรองประธาน เอาละทุกอย่างฝากไว้กับเธอแล้วละ
ฉันเนี่ยนะ
ฉันอยู่ที่ไหน
ห้องพยาบาล เราให้เลือดกับเธอและใช้สายรัดภาคสนามห้ามเลือดของเธอไว้ แต่เราไม่มีหมอนะ ก็เลยทำอะไรมากไม่ค่อยได้นะ อย่าฝืนออกแรงในตอนนี้ล่ะ เธออาจจะสลบไปอีกครั้ง เพราะว่าเสียเลือดมาก
เธอช่วยฉันไว้อย่างนั้นเหรอ
ฉันเองก็ไม่รู้เรื่องปฐมพยาบาลในภาคสนามเท่าไหร่หรอกนะ เชียนเป็นคนรักษาเธอเอง ฉันก็แค่มาอยู่ด้วยเท่านั้นถือว่าสถานการณ์จะแย่ลงนะ่ะอย่าเข้าใจผิดซะละ
<laughs> แต่คุณก็เป็นคนแบกบิช็อปขึ้นหลังมานะครับ แถมยังหน้าซีดเป็นไก่ต้มเลย ถ้าช้ากว่านี้อีกสักวินาที เธออาจจะตายจริงๆก็ได้ เพราะฉะนั้นแล้วถือว่าคุณเป็นคนช่วยชีวิตเธอนะครับ คุณมีนา
หุบปากได้แล้ว ระวังปากหน่อยชิยุน เงียบไปซะ
ค่อยยังชั่ว
ทำไมเหรอ
เธอเป็นคนใจดีจริงๆ
พูดจาอะไรไร้สาระของเธอเนี่ย เข้าใจผิดแล้ว ที่สำคัญ ทำไมเธอถึงอยากเจอฉัน
เธอรู้ได้ยังไงนะ
<laughs> บริษัทเปลี่ยนนโยบายหลังจากที่เธอถูกยิง เราก็เลยรับข้อเสนอของเธอมายังไงล่ะ
ไม่น่าเชื่อจริงๆ นึกว่าผู้หญิงผมสีเงินจะไม่ยอมซะอีก
อาจารย์เป็นลูกน้องของรองประธาน ส่วนรองประธานก็ต้องรับใช้ลูกค้า เพราะฉะนั้นลำพังตัวอาจารย์เองก็ไม่ได้มีอำนาจมากมายอะไรขนาดนั้นหรอกครับ เอาละเราจะให้เวลาเธอได้คุยกับมีนาอย่างเต็มที่ แต่เราต้องการข้อมูลฐานใหญ่ของซินดิเคตเป็นการแลกเปลี่ยน
เข้าใจแล้ว ข้อเสนอเป็นอันตกลง ก่อนหน้านั้น ช่วยส่งมือมาให้ฉันได้ไหม
ฉันเนี่ยนะ หมายถึงฉันเหรอ
ใช่ ช่วยจับมือฉันหน่อย
ฉันควรทำยังไงดีล่ะ ชิยุน
ไม่เป็นไรครับคุณมีนา เธอไม่ทำอะไรหรอก ยังไงผมก็ยังอยู่ตรงนี้
<sighs> ก็ได้
พอใจหรือยัง ส่วนข้อมูลของฐานใหญ่
ฉันจะให้พิกัดกับพวกเธอใน4 ชั่วโมงหลังจากนี้
ฮะ ว่าไงนะ
นี่พยายามจะเล่นตุกติกอะไรอีกล่ะ นี่เธอจะจับมือฉันไปอีก4 ชั่วโมงเลยเหรอ
นั่นมันเป็นวิธีบอกชอบที่ค่อนข้างจะสุดขั้วเลยนะครับเนี่ย คุณนี่มีอะไรมาให้อึ้งได้ตลอดเลยนะ
พิกัดของฐานใหญ่ ไม่มีบันทึกไว้ในเอกสารหรือข้อมูลรูปแบบอื่น ฉันจะต้องถอดรหัสแบบเรียลไทม์ และทำได้ทีละครั้งด้วย ส่วนใหญ่แล้ว ฐานใหญ่กับสาขาในภูมิภาคสื่อสารกันด้วยคลื่นความถี่วิทยุโบราณที่ไม่มีใครใช้กันแล้ว ฉันจะต้องถอดรหัสพวกนี้เพื่อตีความเป็นพิกัด
ต้องใช้เวลาตั้ง4 ชั่วโมงเลยเหรอ
ใช่แล้ว
แล้วมาจับมือฉันทำไมอะเนี่ย เธอถอดรหัสเองไม่ได้เหรอ
กุญแจในการถอดรหัส ประกอบด้วยข้อมูลไบโอเมตริก2ชุด ชุดแรก คือ Progressive Factor ที่หัวหน้าหน่วย Refresher ของแต่ละคนมีอยู่ในร่างกาย ส่วนชุดที่2ก็คือข้อมูลองค์ประกอบของ Clifford Factor ที่เพิ่งได้มาล่าสุด มีเพียง Refresher Queen หัวหน้าของพวกเราเท่านั้นที่มีสิทธิ์เข้าถึงองค์ประกอบของ Clifford Factor ซึ่งใช้ในการถอดรหัส ปกติแล้ว ตัวฉันไม่สามารถวิเคราะห์พิกัดเองได้ แต่การสัมผัสร่างกายของผู้ผลิต Clifford Factor ตัวจริง จะทำให้ฉันได้ข้อมูลอ้างอิงสำหรับการถอดรหัส
นี่มันสถานการณ์ลำบากเลยนะครับเนี่ย แต่ว่าเราคงจะไม่มีทางเลือกสินะ
ฮะ แต่ชิยุน
ตอนนี้คุณบิชอปตกเป็นเป้าหมายการตามล่า เพราะงั้นก็ต้องมีใครสักคนคอยสอดส่องดูแลเธออยู่แล้ว ผมรู้ครับว่ามันลำบาก แต่เราก็ต้องให้เธอช่วยแล้วล่ะ มีนา
โปรดทราบ เจ้าหน้าที่ทุกหน่วย เราระบุตำแหน่งยานที่เข้ามาได้แล้ว พวกมันคือกองทัพรีเฟสเซอร์ พวกนั้นจะอยู่ในระยะภายในอีก2 นาที
เหลือเวลาอีก3 ชั่วโมง 56 นาที เราจะต้องปกป้องคุณบิชอปให้ได้จนถึงตอนนั้น หวังว่าเวลาจะเข้าข้างพวกเรานะ
ให้ตายสิ ทำไมพวกมันถึงแห่กันมามากมายอย่างนี้นะ
เธอเป็นอะไรไหม เสี่ยวหลิน
ที่เธอไม่แข็งแรงก็เพราะเอาแต่นอนร่างกายแบบได้ไงล่ะ เลิกวิ่งไปมาได้แล้วเธอจะถูกพวกเราให้ช้าลงนะทำไมไม่ไปหาที่นอนซุ่มยิงล่ะ
คิดว่าพุ่งใส่แนวรบศัตรูเหมือนกระทิงบ้าแบบนั้น จะช่วยทีมหรือไง แต่จะว่าไป เธอคงมีเซลล์สมองไม่พอที่จะเข้าใจคำว่ากลยุทธ์ หรือยุทธวิธีอยู่แล้วนะจริงไหม
มีแต่พวกกระจอกเท่านั้นแหละที่สนใจเรื่องงี่เง่าพักนั้น คนที่แข็งแกร่งจริงๆน่ะไม่จำเป็นต้องใช้สมองหรอก
ฮ่า ได้เห็นยูจินเป็นแบบนี้ ทำให้ฉันรู้สึกโง่ไปเลย ที่เป็นห่วงเธอนะ แต่นั่นไม่คำชมนะ อย่าเข้าใจผิดไปล่ะ
แน่นอนพวกเธอไม่ต้องห่วงฉันหรอกนะ จำที่หัวหน้าพูดได้ใช่ไหม พวกเราแข็งแกร่ง จริงไหมคะหัวหน้า หัวหน้า
ใช่แล้วล่ะ พวกเราแข็งแกร่ง เพราะฉะนั้น จากนี้ไปพวกเราก็จะไม่เป็นอะไรหรอก
ได้ยินแล้วใช่ไหม ไม่มีอะไรต้องกังวล เพราะเรามีหัวหน้าอยู่
เข้าใจแล้วค่ะหัวหน้า ฉันจะพยายามอย่างเต็มที่เลยค่ะ
ทุกอย่างเป็นไปตามแผนของนายแล้ว พอใจหรือยังล่ะ
หมายความว่ายังไงล่ะครับอาจารย์ ผมไม่เห็นเข้าใจเลย
ช่างเถอะ ว่าแต่เราเหลือเวลาอีกเท่าไหร่นะ
นี่ก็ผ่านมา15 นาทีแล้วครับ ตั้งแต่ที่อาจารย์ถามล่าสุด
หา ฉันรู้สึกว่ามันนานเป็นชาติแล้วนะเนี่ย
ความอดทนอาจจะไม่ใช่สิ่งที่อาจารย์ถนัดที่สุด จากที่ผมสังเกตทุกครั้งอะนะ
แบบนี้เราคงยื้อไว้ได้อีกไม่นาน
จริงด้วยครับ กำลังคนเราสู้ไม่ได้จริงๆ คงจะเป็นไปตามแผนของพวกมันสินะ
นี่ห้องบังคับการค่ะ เราตรวจพบคลื่นแรงโน้มถ่วงที่มีขนาดเท่ายานรบ จากข้อมูลนี้ ดูเหมือนว่าวัตถุเหล่านี้จะปรากฏตัวจาก CounterSide ส่วนจำนวน จำนวนหลายสิบลำ พวกมันพยายามจะล้อมเราค่ะ ตรวจพบกระสุนปืนใหญ่ยิงเข้ามา เปิดใช้ Force Barrier โดยด่วน
เราระบุตัวยานรบได้แล้วค่ะ ข้อมูลของพวกมันตรงกับยานที่สับสูญที่เราพบในอเมริกาเหนือ แอฟริกา และออสเตรเลียค่ะ
<laughs> ไม่นึกเลยว่าเจ้าพวกนี้จะยังใช้การได้นะครับเนี่ย นึกว่าจะมีหน้าที่แค่ประจำการอยู่นิ่งๆ เพื่อแพร่กระจายปรากฏการณ์นั่นซะอีก
แบบจำลองยุทธวิธีระบุว่า ถ้าเราเข้าปะทะกับพวกมันด้วยกำลังทั้งหมดที่มี เราไม่รอดแน่ค่ะ ค่ะ ขอคำแนะนำมาตรการตอบโต้ด้วยค่ะ
ดูท่าจะแย่แล้ว เอาไงกันดีล่ะครับอาจารย์
จะมาถามฉันทำไมล่ะ ในเมื่อปกติพวกนายก็ไม่ฟังฉันอยู่แล้ว ก็ทำตามใจแบบเมื่อกี้ไปสิ
<laughs> นี่ยังโกรธเรื่องนั้นอยู่อีกเหรอครับเนี่ย นี่แหละนะ ใครๆก็บอกว่าคุณน่ะ น่ารักสมวัยจริงๆ ถึงอย่างนั้นแล้ว ยังไงเราก็ต้องหาวิธีเอาชีวิตรอดให้ได้อยู่ดีนะครับ อย่างน้อยก็เพื่อมีนาสุดที่เลิฟของคุณ จริงไหม
ชิ ห้องบังคับการ พลังงานของ Eternium Drive เป็นยังไงบ้าง
ว่าไงนะคะ ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ พลังงานอยู่ในระดับปกติ
ดีมาก เตรียมไดฟ์ฉุกเฉินเพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะ
จะให้ไปที่ CounterSide เหรอคะ แต่เรายังไม่มีพิกัดเลยนะคะ
กดมั่วๆไปก็ได้ นั่นคือทางเดียวที่เราจะรอดจากที่นี่
แล้วถ้าเราเจอวัตถุ corrupt ที่แข็งแกร่งมากๆ หรืออะไรพวกนั้นล่ะคะ
ในจุดนี้วัตถุ corrupt เป็นความเสี่ยงที่ยอมรับได้มากกว่า ถ้ามัวแต่ชักช้าเราจะติดอยู่ในสนามพลังอีเทอร์เนียมของพวกมัน แล้วก็ drive หนีไปไม่ได้ ลงมือได้แล้ว เดี๋ยวนี้
ได้ค่ะ การ drive ฉุกเฉินเริ่มต้น แรงสั่นสะเทือนหยุดแล้ว ดูจากคลื่นพลังงาน พวกนั้นคงจะ drive ฉุกเฉินสินะ ไม่ว่าเราจะไปลงเอยที่ไหน หวังว่าคนนำทางจะโชคดีนะ ไม่งั้นเราไม่รอดแน่ เพื่อนร่วมทีมของเธอเป็นยังไงบ้าง เธอไม่เป็นห่วงพวกเขาเหรอ นี่มันต่างจากที่ฉันคิดไว้มากเลย ฉันนึกว่าเธอจะมีเรื่องถามฉันมากมายซะอีก
ฉันเนี่ยนะ ทำไมอ่ะ
จากการตอบสนองทางอารมณ์อย่างรุนแรงที่เกิดตอนร่างต้นแบบของฉันตาย และปฏิกิริยาตอบสนองหลังจากเห็นฉันเป็นครั้งแรก ฉันคิดว่าเธอคงมีเรื่องมากมายอยากจะถามร่างต้นแบบของฉัน
ถึงมันจะเป็นแบบนั้นจริง แล้วมันเป็นธุระอะไรล่ะ เธอบอกเองไม่ใช่เหรอ ว่าเธอไม่ใช่นาแร
นั่นก็ถูกต้อง แต่จะบอกว่าเราไม่เกี่ยวข้องกันทั้งหมดก็ไม่ได้หรอก ความทรงจำและตัวตนของฉันอาจจะแตกต่างไปจากเธอ แต่เราสองคนก็ไม่ได้แยกจากกันอย่างสมบูรณ์ ฉันปฏิเสธไม่ได้ว่าตัวเองตกอยู่ภายใต้อิทธิพลร่างต้นแบบที่หลงเหลือไว้ ถ้าเธออยากรู้ ฉันบอกเธอได้นะ ว่าร่างต้นแบบคิดอะไรอยู่ ความรู้สึกที่มีต่อเธอ ความรู้สึกที่มีต่อครอบครัว แม้แต่ความคิดสุดท้ายก่อนตาย ถ้าเธออยากจะฟัง เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยน ฉันก็อยากจะรู้ ว่าเธอคิดอะไรกับร่างต้นแบบ ความทรงจำที่มีกับเธอ เรื่องราวเกี่ยวกับผู้คนรอบข้าง และความรู้สึกที่มีต่อเธอ ข้อมูลอะไรก็ได้ ฉันอยากฟังมันจากปากของเธอ คงไม่ใช่คำขอที่ยากไปใช่ไหม
ฝันไปเถอะ นี่คิดอะไรของเธออยู่เนี่ย นี่คิดว่าฉันจะหลงเชื่อคำพูดสวยหรูของเธออย่างนั้นเหรอ เธอเนี่ยนะ จะบอกความรู้สึกที่นาแรมีต่อฉัน อย่ามาพูดให้ขำหน่อยเลย สำหรับฉัน เธอมันก็แค่ศพเดินได้ เธอก็คือผลผลิตอันเลวร้ายของซินดิเคต ไม่มากไม่น้อยไปกว่านี้ แล้วจะให้ฉันเชื่อคำพูดของสัตว์ประหลาดอย่างเธองั้นเหรอ ฉันจะไม่โดนหลอกอีกครั้งแน่นอน เธอไม่ใช่ ชินนาแร
แบบนั้นสินะ
ถึงเธอจะเป็นนาแรตัวจริง มันก็ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นมาหรอก เธอไม่จำเป็นต้องมาบอกฉันหรอก ว่าจริงๆแล้วนาแรคิดยังไง เธอเกลียดฉัน อย่างสุดหัวใจ ถึงอยากจะปฏิเสธมันแค่ไหน ฉันก็หนีจากมันไม่ได้ เพราะฉันทำให้เธอต้องเสียน้องชาย และทุกคนในครอบครัว เพราะฉะนั้น ตอนนี้ฉันต้องลืมเธอให้ได้ ฉันไม่ต้องการเพื่อนที่เกลียดฉันหรอกนะ ยิ่งในตอนนี้ ที่เพื่อนคนนั้นได้ตายไปแล้ว แต่มันที่จริง เพื่อนคนนั้นก็ไม่ใช่นาแรตัวจริงด้วยซ้ำมันก็แค่สัตว์ประหลาดอีกตัวหนึ่งที่ชินดิเคตสร้างขึ้น ฉันมั่นใจ
เข้าใจแล้ว นี่คือสิ่งที่เธอคิด
เดี๋ยวก่อน ตาของเธอ
ฮะ อ๋อ ไม่น่าเชื่อ ฉันไม่เคยร้องไห้มาก่อน นี่คือสิ่งที่เรียกว่าน้ำตาสินะ
ทำไมจู่ๆถึงร้องไห้ขึ้นมาล่ะ แต่เธอมันก็แค่สัตว์ประหลาดไม่ใช่หรือไง
อย่างที่เธอพูด ฉันรู้ตัวดีว่าฉันเป็นแค่ผลิตภัณฑ์เท่านั้น หรือจะเรียกว่าร่างโคลนก็ได้ ฉันรู้ความจริงนั้นมาตลอด ฉันเลยคิดว่า ตัวฉันเองคงไม่ได้รับผลกระทบจากความเครียดทางอารมณ์เหมือนมนุษย์ทั่วไป แต่ว่าดูเหมือนฉันจะคิดผิด มันเจ็บปวดกว่าที่คิดไว้
<sighs>